ในการบรรพชาเป็นสาม,มนเณรนั้นผู้ขอบรรพชาเป็นสาม,มนเณรที่เรียกว่าอุปสัมปทาเปขะพึงอุ้มผ้าไตรเข้าไปท่ามกลางสงแล้วรับเครื่องสักการะถวายพระอุปชายะแล้ว กราบด้วยเบญจางคประดิษฐ์สามครั้งนั่งคุกเขา่าอุ้มผ้าไตรประนมมือเปล่งวาจาถึงสรณะและขอบรรประชาด้วยคำมคตด,ดังนี้ เอสาหังพันเตสุจิระปรินิบุตัมปีตังภะกะวันตังสระนงกชามิธรรมัญจะาปิคุสังขันจะาละพยาังมพันเต ตัสสัภะัวโตท้ามะมวินาเยปัปปจังดุติยัมปาหังพันเตสุจิระปะรินิบุตัมปีตังภะะวันตังสระนงกัจฉามิ ธรรมัญจะภิกขุสังขันจะละพยายามผันเตตัสสะภะคะวะโตธรรมะวินเจ็บปัจจังตติยัมปาหังผันเต สุจิระปรินิบุตัมีตังภะกะวันตังสระนงขจามิธรรมัญจะปิกขุสังขันจะาละเทยาหังห ah ันเตตัสสะภะคะวะโต හහම්මා විනජේ පප්බත්්ජන් අහන් පහන්තේ පප්බත්්ජං ජාජාමි ඉමාන කාසායානි වතානි ග හෙත්තුවා ปปบาเจตมังพันเตอนุกัมปังอุปาดยะดุติยมปีอหังพันเตปปวจังยาจามิอิมานิกาสาอาญิวัฏฐานิ กหเตตวะปปบาเจถมังผานเตอนุกัมปังอุปาดายะตัดียมปิอหังผานเตปปปจังยาจามิอิมานิกาสายานี วัฏานิกะเหตตวัปปบ,บาเจธะมังหันเตอนุกัมปังอุปา,ายะแล้วนั่งพักเทียบลง พึงฟังโอวาทของพระอุปัชฌายะไปตามลำดับจบแล้วพึงว่าตามทีละบทโดยอนุโลมคือตามลำดับและโดยปฏิโลมคือทวนลำดับดังนี้เกสา เกซาโลมาโลมานาคานาคาดันตาดันตาตาโจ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  ดันตาดันตานคานักาโลมาโลมาเกสาเกสาครั้นแล้วพระอุปัชฌายะ ก็จะบอกวิธีนุ่งห่มผ้าการสายะให้แล้วให้ผู้บรรพชาเป็นสมณีนออกไปห่มจีวรเมื่อห่มจีวรเสร็จเรียบร้อยแล้วพึงเข้าไปหาพระอาจารย์ ซึ่งนั่งคอยท่าอยู่ข้างท้ายสงฆสันนิบาตรับเครื่องสก,การะถวายท่านแล้วกราบลงสามหนนั่งคุกเข่าประนมมือเปล่งวาจาขอสารณะและศีลว่าดังนี้อหังผ่านเตสรณะ สีลังยาจามิดุติยมปีอหังพันเตสรณะสีลังยาจามิตัดติยมปีอาหังพันเตสรณะสีลังยาจามิแล้ว พึงว่าตามพระอาจารย์ไปตามลำดับดังนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสมมาสัมบุธัสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสมมาสัมบุัสสะ न मो तत् भगवाः तम् सम्बुद न न मो तासा นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเสร็จแล้วพึงเปล่งวาจา ว่าสนาคมตามพระอาจารย์ไปทีลภาคดังนี้บุตรทังสรนองกัจฉามิบุตรทังตรณนองกัจฉามิธรรมังสรนองกัจฉามิ Hàm mang Saranong gat cha mi, Sang hang Saranong gat cha mi, Sang hang Saranong gat cha mi, Độ ti yam pi Bồ Tát hang Saranong gat cha mi. ดุติยมเปบุษฮังสรนองกัจฉามิดุติยมเปธรรมังสรนองกัจฉามิดุติยมเปธรรมังสรนองกัจฉามิดุติยมเปสังขังสรนองกัจฉามิ Đô ti yampe pi sang hang sa gat cha mi Ta ti yampe pi bút hang sa ra gat cha mi Ta ti yampe pi hang sa gat gat cha mi timpitdhahamang sareong gajaami tak tiamppedhahamang sarenong gajai tak tiammpiang gahang สาะระนังกัจฉามิแล้วพึงรับว่าอามะปันเตแล้วพึงว่าตามท่านไปทีละศึกขาบทดังนี้ปานติปาตาเวระมอยปานติปาตา เวระมนยอดินนาดานาเวระมนัยอดินนาดานาเวระมนยอัปรหมะจริยาเวระมนยอัปรหมะจริยาเวระมนัย โมสาวาดาเวระมนายมโมสาวาดาเวระมนายสุราเมรยะมัจยะปามัทธานาเวระมนายสุราเมรยะมัจยะปามัดธานาเวระมนาย

วิโสกดัสสนาเวรมนัยมาลาคันธาวิเลปนะธาระนมันดนะวิภูสนัานาเวรมะนยมาลาคันธาวิเลปนะธาระนมันดนะ วิโพสนาธานาเวรมนัยอุจจาสยนะมหาสยนาเวรมนัยอุจจาสยนะมหาสยนาเวรมนัยญาตารูปะรญาตะ පතක්කහ නා වේරමනයි ජාතරූප රජතා පතිගහනා වේරමනයි ඉමානිි දසසිිකාපඩානි සමාන්්ඩි ජමි ඉමානේ ඩසසිිඛාපඩානේ สมาดิยามิอิมานิดสสิกาปะดานิสมาดิยามิอิมานิดสสิกาปะดานิสมาดิยามิเสร็จแล้วพึงกราบลงสามหุน